พระเจ้าชาร์ลส์ที่สามเสด็จเยี่ยมทหารผ่านศึกของกองทัพอังกฤษในระหว่างที่เขาอยู่ที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการบินของกองทัพบก เขาได้พบปะกับอดีตทหารที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งด้วยเช่นกัน กษัตริย์ทรงสารภาพเรื่องสุขภาพของพระองค์แก่เขา การประชุมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ วันจันทร์ที่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ พระเจ้าชาร์ลส์ที่สามทรงกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในหลวงอีกครั้ง เป็นเวลาหลายเดือนที่เขาถอนตัวจากราชวงศ์เพื่อรับการรักษาโรคมะเร็ง ดังนั้นเป็นเวลาสามเดือนแล้วนับตั้งแต่คามิลลาภรรยาของเขา เจ้าชายวิลเลียมลูกชายของเขาเจ้าหญิงแอนน้องสาวของเขาตลอดจนดยุคเอ็ดเวิร์ดน้องชายของเขาและโซฟีแห่งเอดินบะระเข้ารับตำแหน่งโดยแจ้งให้ทราบล่วงหน้า แต่ดูเหมือนว่าสุขภาพของเขาจะดีขึ้นแล้วเนื่องจากชาร์ลส์ที่สามกลับมาเป็นที่จับตามองอีกครั้ง พระมหากษัตริย์ที่มีพระชนมายุ เจ็ดสิบห้า พรรษาจึงพระราชทานตำแหน่งพันเอกผู้บัญชาการทหารอากาศอย่างเป็นทางการแก่เจ้าชายวิลเลียมพระราชโอรสในระหว่างการเสด็จเยือนศูนย์การบินกองทัพบกแห่งความเป็นเลิศ ฐานทัพทหารในกำแพงกลางกษัตริย์ทรงใช้ประโยชน์จากการเสด็จเยือนเพื่อพบปะกับทหารผ่านศึก หนึ่งในนั้นต่อสู้กับโรคมะเร็งด้วย แอรอน แมปเปิลเบก ทหารผ่านศึกแห่งกองทัพอังกฤษกระตือรือร้นที่จะพูดคุยกับชาวที่สามสื่อจดหมายรายวันระบุเขาอธิบายให้เธอฟังว่าเมื่อปีที่แล้วเขาได้รับเคมีบำบัดเพื่อรักษามะเร็งอัณฑะ แต่การรักษานี้ทำให้เขาสูญเสียรสชาติ การเปิดเผยนี้ไม่ได้เข้าหูคนหูหนวก และด้วยเหตุผลอันดีพระราชาผู้มิได้ทรงเผยลักษณะของโรคมะเร็งของพระองค์ ทรงรับสารภาพว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแก่พระองค์ด้วย การรักษาของชาลส์ ไอ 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 ทำให้เขาสูญเสียรสชาติมะเร็งของเขาถูกค้นพบเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วระหว่างการทดสอบต่อมลูกหมากโต แต่ทำเนียบบอกว่าไม่ใช่มะเร็งต่อมลูกหมาก พระเจ้าชาร์ลส์ที่สามทรงพบปะลับกับเดวิดเบคแฮม ขณะที่เจ้าชายแฮร์รี่เสด็จเยือนสหราชอาณาจักรเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีของเกมอินวิกตัสสื่อของอังกฤษบางแห่งหวังว่าเขาจะใช้เวลาอยู่กับพ่อของเขาในระหว่างที่พระองค์ประทับอยู่ แต่การประชุมที่อาจเกิดขึ้นครั้งนี้ไม่เกิดขึ้นจริงเมื่อคำนึงถึงข้อผูกพันที่แตกต่างกันของชายทั้งสอง อย่างไรก็ตามตามที่ Daily Express เปิดเผยในวันเสาร์ที่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ กษัตริย์ทรงตรัสกับเดวิดเบคแฮมในระหว่างการประชุมลับ ขณะที่แฮร์รี่ลูกชายของเขายังคงอยู่ในดินแดนอังกฤษตามคำพูดของบุคคลที่ใกล้ชิดกับพระราชวังบักกิงแฮมที่ไว้วางใจกับดวงอาทิตย์พระเจ้าชาร์ลส์ที่สามต้อนรับอดีตดาราฟุตบอลในบ้านของเขาที่ไฮเกรฟ ในระหว่างการสัมภาษณ์นี้พระมหากษัตริย์และอดีตนักฟุตบอลจะได้พูดคุยกันโดยเฉพาะเกี่ยวกับการดำเนินการต่อไปของมูลนิธิของกษัตริย์ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่ก่อตั้งโดยอธิปไตยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า